สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำเมนูที่แม่เคยทำให้ทานตอนเป็นเด็กนะคะ ไม่รู้มันเรียกว่าอะไร Hello everybody, today I'm gonna make the dish that my mom used to make it for me when I was a kid. It is from my childhood memory. วัตถุดิบที่ใช้นะคะก็จะมีพริกข่ากระเทียมหอมแดง มะเขือเทศ น้ำปลาร้ามะขามเปียก ตะไคร้แบบหลอด แล้วก็จะมีครีมที่ใส่กาแฟนะคะ เป็นแบบหวาน แล้วก็จะใช้ใบมะนาวแทนใบมะกรูดนะคะ I have dry galangal, so it go first in the mortar with garlic. It's the hardest one to work on. พอดีมีข่าแห้งนะคะ ก็เลยจะใส่ลงไปกับกระเทียมเพื่อโขลกก่อนว่าอันนี้คือโขลกยากสุดแล้วเพราะมันแห้ง แล้วก็ใส่พริกของเราลงไป ไปโขลกด้วยกัน I'm gonna add chili in and then smash, smash, smash. Then add red onion. แล้วก็ใส่หอมแดงลงไปนะคะ โขลกโขลกโขลก Turn out to be like this. แล้วก็นี่นะคะผลลัพธ์ที่ได้ Heat up the pan, add the olive oil and add my ingredient that I smashed earlier. ก็ใส่น้ำมันลงไปนะคะ กระทะร้อนใส่น้ำมันลงไปแล้วก็เอาพริกของเราลงไปผัดค่ะ When it smell good, add a little bit of the cream. พอมันเริ่มหอมก็ใส่ครีมของเราลงไปนิดนึงก่อนนะคะ ใช้ครีมแบบหวานนี่คือจะได้ไม่ต้องเติมน้ำตาลนะคะ I use sweet creamer, then I don't need to add any more sugar. ถ้าใช้กะทิก็ไปเติมน้ำตาลเอาตอนปรุงนะคะ And turmeric powder, of course. แล้วก็ผงขมิ้นชันลืมได้ยังไงของโปรด แล้วก็ตามด้วยปลาร้านะคะ And then add fermented fish. Fermented fish is widely consumed by people in northeastern of Thailand since the old day until nowadays. I think now almost everywhere, everyone in Thailand eat fermented fish. Well, not everyone, but a lot of people, let's put it that way. And then add these chopped lime leaves. ใส่ใบมะนาวนะคะ ใบมะนาวที่หั่นคือจริงๆแล้วเนี่ยใช้ใบมะนาวแทนใบมะกรูด เคยลองทำต้มยำแล้วจะทำต้มยำแล้วหาใบมะกรูดไม่ได้เลยก็เลยเอาใบมะนาวมาลองใช้แทน มันก็ใช้ได้นะคะ หอมเหมือนกัน บอกเลยว่าไม่เห็นถึงความแตกต่างก็เลยใช้มาตลอด เวลาไม่มีใบมะกรูด Add the tamarind juice. ใส่น้ำมะขามลงไปนะคะ About the lime leaves, I use them to sub for the kaffir leaves because I don't see the difference. Sometimes kaffir lime leaves is hard to find, so I have lime trees in the backyard. So I use the leaf to substitute for kaffir leaf. ใส่กะทิลงไปอีกนะคะ เอ้ย ไม่ใช่ครีม Add some more cream. If you prefer to use coconut milk instead of the sweet creamer, you might need to add sugar for this dish. Just dump all the cream in. ก็ใส่ให้หมดเลย แล้วก็นี่เลยค่ะ ตะไคร้หลอดของเราซื้อมาลองดูนะคะ เห็นมันขายในซูเปอร์ก็เลยเอามาลองดู I saw this lemongrass paste in the supermarket, so I wanna try it. Then add the tomatoes. ก็ใส่มะเขือเทศของเราลงไป I'll keep stir fry until the tomato is all cooked. ก็จะผัดไปเรื่อยๆจนกว่ามะเขือเทศจะสุกนะคะ นี่จะเป็นเมนูที่เจสจะบอกว่าจำเป็นต้องใส่น้ำตาลนะคะ เพราะว่าไม่งั้นมันจะเค็มเกิน It is the way to simmer it, make it be thicker. ก็มันจะได้ข้นๆเลยนะคะ คือผัดไปเรื่อยมันจะได้งวดๆ แล้วก็แห้งให้มันงวดนะ ให้มันข้นขึ้น เขาเอิ้นว่างวดตัวเนาะ Then I turn the stove off and leave it to cool down. ปิดเตานะคะ แล้วก็รอให้มันเย็นลงนิดนึง When it's not too hot or cool down a little, I add chopped green onion and cilantro. แล้วขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ใส่ต้นหอมผักชีลงไป And then taste it, see how it tastes like. If it is good for you, then it's done. ลองชิมดูถ้าได้ที่แล้วก็เสร็จแล้วค่ะ ไปจัดจานทานกันดีกว่า It looks yummy, isn't it? เรียบร้อยเดี๋ยวเราไปลุยกันโลด Let's go dig in. ข้าวเหนียว นี่นะคะมีผัดแจ่วบองนี่ <coughs> หมูอบหม้ออบลมร้อน น้ำตกหมู แล้วก็ผัก โอ้ยนะ ข้าวเหนียวจิ้มก็อร่อย <coughs> กินกับข้าวสวยก็อร่อย ยิ่งผักเยอะๆ โอ้ สุดๆ ขอบคุณทุกๆคนมากเลยนะคะที่ติดตามรับชม เดี๋ยวขอตัวไปทานข้าวก่อน เพราะว่าลูกชายรอทานข้าวอยู่ เขาจะไม่ยอมออกสื่อค่ะ ก็เลยจะไปทานข้าวก่อนนะคะ
Please click like and subscribe กดติดตามให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ